สวัสดีทุกๆท่านครับ พบเจอกันเช่นเคยครับ กับผมเสี่ยหนึ่ง เรสซิ่งครับ วันนี้ เราจะมาพูดคุยกันนะครับ กับ เรื่องเหรียญ นี่นะครับ เหรียญนี้นะครับ เสือนินจานะครับ เสือนินจานะครับ วันนั้นที่ผมโพสต์ไปห้าเหรียญนะครับ วันนี้เหลือเหรียญสุดท้ายนะครับ นี่นะครับสวยๆ นะครับ เหรียญสุดท้ายนะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ต่อไปรุ่นนี้จะหายากนะครับ ผมบอกเลย นี่นะครับ รุ่นนี้ประสบการณ์เยอะนะครับ เพราะด้านหลังมีทั้งหนังเสือและจีวร นะครับ ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ ผมถือว่า หายากในอนาคตนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์เยอะนะครับ เหรียญนี้นะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจ รีบเร่งเลยครับผมเหลือเหรียญสุดท้ายนะครับ หมดแล้วหมดเลย หากันยากนะครับในอนาคตนะครับ ตัวนี้นะครับสวยๆนะครับ สนใจก็ ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ ตาม ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะครับผม แล้วก็ จะเป็นอีกรูปภาพขนาด เอ สี่ แจกทานคนร่วมงาน นี่นะครับ รูปภาพขนาด เอ สี่ แจกทานคนร่วมงาน นะครับ นี่นะครับ รูปภาพนี้นะครับ ก็ จะ เปิดแบ่งนะครับ มีสองรูปนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับ ปั๊มตาวัดอย่างดีขนาด เอ สี่ นะครับ รูปภาพนี้ นะครับ ขนาด เอ สี่ สวยๆนะครับ นี่นะครับ สวยๆ สวยเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามรูปภาพนี้ออกตั้งแต่งานนาคาลำลึกนะครับ ออกตั้งแต่งานนาคาลำลึกหรือว่า สติกเกอร์นะครับ นี่นะครับ แผ่นกลางขนาดกลางนะครับ ขนาดกลางนะครับ ก็จะใหญ่กว่ากรอบนี้อยู่นิดนึง นะครับ นี่นะครับ ขนาดกลาง จะมีสองขนาดนะครับ จะมีขนาดกลางและขนาดเล็ก นะครับ สติกเกอร์จะมีขนาดกลางและขนาดเล็กนะครับ สติกเกอร์สมิงยางตันนะครับ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์สมิงยางตัน นะครับ สวยๆ นะครับ นี่นะครับ สติกเกอร์สมิงยางตันสวยๆ นะครับ แบบนี้นะครับ สวยๆ นะครับ นี่นะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ มีไม่กี่แผ่น นะครับ สติกเกอร์ก็มีอยู่ สองสาม แผ่นนะครับ แผ่นกลางมีแผ่นหนึ่งนะครับ แผ่นเล็กมีสามแผ่นนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ นะครับ ตั้งแต่ ช่วยงานไหว้ครูมาตอนนี้ก็รู้สึกว่า เป็นไข้หวัดกันนะครับ ทีมสตาฟก็เป็นไข้หวัดกันเยอะนะครับ แล้วก็ เหรียญนะครับ ก็ยังมีให้เลือกอีก หลายแบบนะครับ เหรียญปู่เจ้าก็ยังเหลือนะครับ หรือว่าจะเป็น เสือเลื่อนยศนะครับเสือเลื่อนยศก็ยังเหลือ นะครับ แล้วก็ นี่ก็ยังเหลือนะครับ สวยๆนะครับ นี่นะครับเก้าอธิบดีนะครับเหรียญเก้าอธิบดีสวยมากนะครับตัวนี้เป็นเนื้อแบล็กโรเดียมนะครับเป็นเนื้อแบล็กโรเดียม ทั้งหมดนะครับเป็นเนื้อแบล็กโรเดียมทั้งหมด นะครับมีอยู่ สองสาม เหรียญนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้ หรือว่าจะเป็นนี่นะครับอีกเหรียญหนึ่ง นะครับเหรียญนี้ก็สวย นะครับ นี่ นะครับเสือเฒ่านอนกินนะครับที่รู้ๆกันอยู่นะครับประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับเหรียญเสือเฒ่านอนกินนะครับหรือว่าจะเป็นลูกสะกดนะครับนี่ ลูกสะกด รุ่นนี้เป็นลูกสะกดเสือป่าแตกปิดตำนานเสือป่าแตกนะครับตัวนี้เป็นเนื้อชนวน ไม่มีเปิดนะครับเนื้อชนวนนะครับ เนื้อชนวนตัวนี้นะครับ เป็นอ่า เป็นโค้ดคู่นะครับเป็นโค้ดคู่นะครับเป็นโค้ดเสือสองตัวนะครับเป็นโค้ดเสือสองตัวนะครับเนื้อชนวนตัวนี้ นะครับอ่ะผมให้ดู นี่นะครับเป็นโค้ดเสือสองตัวนะครับสองฝั่ง นะครับแล้วก็ในการต่อโค้ดนะครับในการต่อโค้ดก็จะตอกเลขเก้า นี่นะครับเก้าสองข้างนะครับเป็นเนื้อชนวน เลขเก้าสองข้างสวยๆนะครับไม่มีเปิดในกลุ่มแน่นอนนะครับไว้แจกทานคนช่วยงานนะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อชนวนจัดสร้างแค่เก้าสิบเก้าลูก นะครับจัดสร้างแค่เก้าสิบเก้าลูกนะครับ รายการนี้นะครับจัดสร้างน้อยนะครับ ฉะนั้น พี่คนไหนนะครับสนใจ นะครับก็รายการไหนนะครับติดต่อเข้ามาถามเข้ามาได้ นะครับถามเข้ามาได้นะครับนี่นะครับหรือว่าจะเป็นลูกอม นี่นะครับก็ยังเหลือนะครับลูกอมเสน่ห์ แก้วนาคราชนะครับนี่นะครับลูกอมนะครับสีแดงนะครับตัวนี้ก็มี นะครับมีหนึ่งลูกนะครับเหลือหนึ่งลูกนะครับจากนั้นใครสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้หรือว่าจะเป็นเลท นะครับนี่นะครับเลทแขนหลวงพ่อ นะครับเลทแขนนะครับก็ยังมี นะครับเลทแขนนะครับ ฉะนั้นใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ